สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์จะพาทุกคนมาดูกันว่าใน 1 สัปดาห์เมย์กินอะไรบ้างนะคะ เป็น What I eat in a week จ้า วันนี้เริ่มต้นวันด้วย ที่เหมือนบิยอนเซ่เลยอะ
อาริกาโต
ว้ามวลสารของแป้งและน้ำตาลหูเผ็ดมาก แต่ว่าแบบ
คลิปนี้พี่เป็นคนซื้อสปอน
<laughs> เริ่มมือแรกของคลิปนี้นะคะ ที่ร้านเกาเหลาแต่กินก๋วยเตี๋ยว เพราะว่ามาไม่ทันเกาเหลา ตอนนี้บ่าย 3:30นะคะ เป็นแบบว่าข้าวจริงๆจังๆมือแรก เพราะว่าตอนเช้าอ่ะเมย์กินขนมปังมาแล้วหนึ่งเป็น French toast นะ แล้วก็หนึ่งคือหมายถึงว่าไม่ได้กินหนึ่งแผ่นนะ <laughs> หนึ่งโหลแฮ่ไม่มีใครเล่นเลยโอ้เนี่ยทีเด็ดเขาเรียกว่ากากเจียวถ้วยนั้นจอง
ทำไมพี่จอยพี่ได้เยอะที่สุดอ่ะ
ของโปรดไงครับ
ดีแล้วกินแค่นั้นก็เยอะแล้ว
มาฮะ พี่นิกไม่ยอมให้กินแคบหมู คนยังไงเนี่ย คนมือเดียวแล้วเมื่อไหร่จะสำเร็จ มาแล้วครับ ที่เหมือนบิยอนเซ่เลยอะกินไปแล้วมีผมแบบตีหน้า ไม่ปรุงเลย ไม่ปรุงเลยอร่อย อันนี้นะคะ เป็นร้านอู่เซี่ยงจีนะทุกคน เป็นเส้นอยู่เส้นถนน <laughs> ถนนที่ถนนอะไรอะเรามาตอนที่แบบว่าเกาเหลาหมดแล้วนะคะ ก็เลยกินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเขาก็อร่อย ผักเจียวอร่อยมาก เขาไม่ลูกชิ้นปิ้งด้วยพี่ดูดิ
อืมเห็นแล้ว อะไรอยู่ในมือ
ของหวานนะคะ หลังกินก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นขนมเค้กฮอกไกโดสักอย่าง ทุกคน คุณนิกครับดีๆด้วยคุณนิกนี่ฮะ เป็นเค้กนมฮอกไกโดมีไส้ด้วยแฮะ ของหวานของเรา ว้าชิมอย่างนี้แล้วกันนะทุกคนเนอะชุบนี่นะครับ รับรู้ถึงมวลสารของแป้งและน้ำตาล อร่อยเนาะ
คนเดียวเลยนะ
เวลากินนะทุกคนเมย์ก็กินแค่นี้แหละเอาก็พอ จริง กินให้รู้รสแล้วก็หยุดเพราะว่าเรารู้ว่ามันแบบแหล่งคาร์โบไฮเดรตไง มันอ้วน พอแล้วนะไม่กินเท่านี้นะไปละ
หลังไมค์เท่านั้นแหละ
ตอนนี้นะคะกำลังกินเป็นอันนี้เป็นส้ม hazelnut ปั่น hazelnut orange milk ปั่นอะเหมือนเดิมเลยชื่อเดิมสลับ ซึ่งอันนี้นะคะก็คือเป็นเมนูรับ summer นี้ที่กำลังจะมาถึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีชายหาดที่ร้านมีต้นส้มที่ร้านด้วยก็จะเป็นเมนูส้มนะคะ เยอะมากเลยเดี๋ยวตรงนี้ยังแต่งไม่เสร็จนะคนเดี๋ยวตรงนี้จะมีชายหาดตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นต้นส้มแล้วนะคะกว่าคลิปนี้จะปล่อยก็อาจจะเป็นต้นส้มที่ร้านแล้วแล้วก็เป็นสวนส้มที่ร้านแล้วก็เมนูส้มเพียบๆเลยจ้า ไปแหละมาฮะขอจิ้มจิ้มหน่อยอาหารว่างลูกชิ้นทอดจ้า
ที่เป็นบอยไว้อะ
จริงๆเนี้ยมาเล่นสเก็ตนะทุกคนเหมือนกินอาหารว่างกรุบๆระหว่างเล่นสเก็ตเล่นอันนิดเดียวแต่ว่ากินนานๆลูกชิ้นทอดอร่อยมาก
พอแล้วมั้งน้อง
เฮ้ยไม่ถ่ายรีวิวเฉยๆไม่ได้กินจริง มื้อเย็นวันนี้นะคะ มากินเป็นแบบว่าร้านเนื้อเฮ็ดอย่างดีนะเป็นแบบว่าร้านเนื้อต่างๆ มีข้าวผัดมันเนื้อเสือร้องไห้เปื่อยเป็นเนื้อไดเอทต่างๆกะเพรานะจ๊ะกินเลยอันนี้แบบแซ่บมาก ข้าวผัดมันเนื้อครับอันนี้อร่อยมาก เนื้อกรอบแบบมันเนื้อตุ๋นนะจ๊ะเป็นไดเอทตุ๋น ข้าวเย็นหนักจังหนักอยู่นะเนื้อย่อยยากเวอร์อันนี้ล่องซี่โครงนะคะ จิ้มเกลือพริกไทยนิดหน่อยพวก
เนี่ยเหมือนเนื้อต้มแซ่บเลย
บริหารกาบบริหารฟันมาแล้วครับเนื้อโอ้โห จิ้มฮะทุกคนนี่คือเนื้อหางตะเข้ ดึงมันแทรกซึมใช้ได้เหนียวใช้ได้ อร่อย ปิดท้ายมื้อไม่แน่ใจว่าจะมื้อสุดท้ายไหมนะ <laughs> หลังอาหารนะคะวันนี้กินชามากินชาร้อนร้านนี้อยากกินมานานแล้วเป็นร้านที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นรถเข็นอยู่ริมฟุตบาทเลยทุกคนคือเป็นชาแบบชาร้อนต่างๆนี่คือไฟวับๆคือเป็นแบบว่ารถเลี้ยวไปเลี้ยวมาทุกคนเราอยู่ตรงแบบว่ามุมสามแยกนิดนึงนั่นแหละก็เดี๋ยวมากินชาก่อนไม่รู้ชาร้อนชาเย็นลืมแล้วว่าสั่งอะไรมีชากินต่างๆให้ได้ดมด้วยนะคะมีเยอะมากว้าว มาแล้วครับอันนี้เป็นเอิร์ลเกรย์นะคะบวกนม
เดี๋ยวให้หน่อย
อร่อยสดชื่นเหมือนอยู่ที่อังกฤษเลยอ่ะสดชื่น กินแล้วตาต่อ
รู้สึกอยู่อังกฤษเลยอะรู้สึกแบบฝนตกแบบคอยชื้นขึ้นมาเลย
หนักแหละหนักกว่าดิฉัน
เออ
วันที่2ทุกคนเริ่มต้นวันด้วยเมกาโน่จ้าอยู่ข้างในเป็นเมกาโน่ของที่ร้านนะคะทุกคนแล้วก็เมแอบเทโซดาใส่แต่ว่าไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรเลยเพราะว่า <laughs> เขาเรียกอะไรยังไม่ถึงเวลากินข้าวเขาเลยกินกาแฟไปก่อนเพราะว่าจะได้สดชื่นเดี๋ยววันนี้จะไปสารคามทุกคนแล้วก็ไปกินข้าวที่นู่นด้วยแล้วก็ไปร้อยเอ็ดด้วยงงๆนิดนึงเดี๋ยวว่ากันไปจ้า ทุกคนนี่คือบะหมี่จังโก้ร้อยเอ็ดนี่คือแบบว่าเราขับรถจากขอนแก่นมาเพื่อมากิน
สั่งกี่ถ้วยเนี่ย
สั่ง7ถ้วย <laughs> คนละ2เวลามากินปกติก็คือ2ขั้นต่ำ เมนูเด็ดคือต้องสั่งแบบว่าบะหมี่แห้ง only เขาก็หยอกน้ำบาร์นัวมากเคยมากินบะหมี่น้ำแล้วก็เฉยๆก็เลยแหละเป็นเมนูเด็ดแห่งร้อยเอ็ด7ย่านน้ำ อิ่มแล้วฮะทุกคนกินไปทั้งหมดรวมๆกันทั้งหมดอ่ะ4คน7ถ้วย8เหรอ8ถ้วย
happy ละ พี่เป็นไรอ่ะ
อิ่ม มื้อเย็นวันนี้นะคะ อยู่ที่สารคามเหมือนเดิมเป็นร้านโต๊ะอาหาร เป็นแบบอาหารฟิวชั่นนิดนึงป่ะหลายๆแบบ
เป็นอิตาเลียน feel อีสาน
จริงเหรอ
อืม
โอเค มีสลัดแซลมอน มีน้ำพริกต่างๆ นั่นแหละ เอากินสลัด balsamic ใช่ไหม
เป็นน้ำสลัดที่เขาทำเองเป็น signature ของเขา
จริงเหรอ
นี่ขายเข้าไปเมื่อกี้ก็คือไปคุยกับเชฟมาใช่ป่ะ
อันนี้เป็นน้ำพริกไข่ปูนะครับ แล้วก็นี้เป็น spicy angel hair soft crab นะคะ เป็นเส้น angel hair ผัดแบบเผ็ดๆ แล้วก็เป็นปูนิ่มจ้า อันนี้เป็นน้ำพริกไข่ปูนะครับ หูเผ็ดมากเผ็ดมาก เหมือนกินโดนพริก มาฮะ อร่อย ดีโหนี่คือริซอตโต้หอยเชลล์นะคะ หมึกดำหอยเชลล์โอ้ ชีสเข้มข้น มันเลย ใครชอบชีสต้องชอบแน่เลยอ่ะ มันชีสเข้มข้นมากเลยอ่ะ ใช่ปะกลิ่นชีสตีขึ้นจมูกเลยอ่ะ
เทมปุระหรือเปล่า
ติดแข็ง
ซูชิคำละ7 บาทครับ
ขึ้นจาก5 บาทแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วน่าจะราคาขึ้นตามกาลเวลา อร่อยชิมนี้ดีกว่าขนมเบื้อง
ในตำนาน
10 กว่าปี
เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไหม
อร่อย จำไม่ได้แล้วตอนเด็กกินไม่หยุดเลยกินขนมเบื้องเป็นว่าเล่นเหมือนแบบว่าเหมือนกินนมถุงอ่ะกินทีละ40 บาท60 บาทรวยจังกินเยอะจัง
ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่ง อาจจะคิดว่าแบบอุ๊ยมื้อดึกขำๆชิวๆหรือเปล่า เราอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นโอมากาเสะกับแบบ à la carte ซึ่งวันนี้ก็คือกุ๊กกุ๊กเบาๆเป็น à la carte แต่ว่ากินจริงจังมาก งงทำไมว่าจริงจังขนาดนี้คุณนิกทำไมต้องจริงจังขนาดนี้
เอ้าก็น้องเคยกินเล่นๆด้วยเหรอ
เอา เดี๋ยวมีเป็นเมนูนะคะ à la carte แล้วก็แชร์กัน4คนนะ ตอนนี้มาเสิร์ฟแล้วนะคะ มีปลาไข่
ใช่ไข่หวานไข่หวานนี่แหละ
เรียกว่าอะไรนะ ไหนนะครับ อร่อยอู้ อันนี้ก่อนนะ อันนี้เป็นข้าวผัดแซลมอนที่ใช้แบบว่าไขมันของแซลมอนในการผัดด้วยนะคะ นี่หม้อใหญ่มาก เป็นหัวปลาแซลมอนย่างแล้วก็ห่อสาหร่าย ชั่วโมง
ดูน้องแบบว่ากินแบบลุ้นอยู่ว่าจะหมดเส้นไหม
อันนี้หอยเชลล์ วันที่3นะคะ วันนี้เริ่มต้นวันด้วยเครื่องดื่มอีกแล้ว ก็คือมีกินกาแฟมะยงชิดไปนิดนึงนะคะ แล้วก็มีกินชาเขียวนะคะ แล้วก็มีมะยงชิดสมูทตี้นะคะ อีกนิดนึงนะคะ วันนี้ว่ามาแวะหาที่กินข้าวนะทุกคน ก็เลยยังไม่ได้ที่กินข้าวแต่ว่าได้กินน้ำก่อน แต่ว่าอิ่มแล้วนะ แต่เดี๋ยวไปกินข้าวกันจ้ะ อาหารวันนี้เป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์นะคะนี่คือไก่สับแล้วก็อันนั้นเป็นเห็ดฮูนูผัดไข่นะครับแล้วก็ต้มมะระสิงคโปร์ มานะครับคือเมย์กินข้าวแค่ครึ่งจานนะคะเพราะว่าแบ่งกันกับน้องผู้ช่วยแล้วก็เน้นกินกับเป็นหลัก น้ำจิ้มอร่อย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นของหวานเป็นลอดช่องสิงคโปร์เส้นสดนะคะทุกคนอิ่มแล้วนะจริงๆแล้วน่ะอิ่มมาก
รสชาติเหมือนลอดช่องปะ
อร่อยกว่ามันหนึบๆกว่าแล้วก็อร่อยกว่า อัปเดต What I eat นะคะแวะกินขนมเราก็ต้องอัปเดตกันเหรออันนี้เป็นขนมแบบเค้กกรอบจริงๆวันนี้งดเค้กแล้วนะวันนี้ไม่กินเค้กแต่กินเค้กกรอบนะ ขนมนี้อร่อยคูเดทามะเหรอหรืออะไรก็ไม่รู้เป็นขนมปังกรอบเรื่องราวคือว่าเมย์ไปซื้อของเขาร้านต่างๆใช่ไหมทุกคนแล้วก็เกิดความรู้สึกอยากกินคุกกี้แบบ
อย่างนั้นไหม
กินคุกกี้เล็กๆเล็กๆอย่างเงี้
เออ
ยดูดิ แล้วก็เลยเจออันเนี้ยไม่ได้อะไรมันน่ารักดีก่อนอันนี้ที่ร้านเมกินเมกาโน่บวกส้ม1นะคะแล้วก็กินชาเขียวมัทฉะสับปะรดหรือว่ามัทฉะ Christmas tea ของที่ร้านอีก1แก้วจริงๆไม่คิดตลอดเวลานะว่าเดี๋ยวต้องมีคนมาคอมเมนต์เตือนเรื่องแบบน้ำตาลในเครื่องดื่มแน่เลยอะกลัวโดนแบบกลัวโดนดุอะ Morning ครับวันที่4หรือเปล่านะวันนี้เริ่มต้นวันอีกแล้ว จะบอกว่าเนี่ยแก้วที่ประมาณแก้วที่5เพราะว่าชิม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 เยอะมากแล้วก็มีปรับสูตรอีกนิดนึงก่อนวางขายนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็น final แล้วเป็น 11 AM Summer เป็นเมนูเพลง
แล้วโทษใครไม่ได้ด้วยนะ
เปิดเอง
ปวดเอง
ก็คือเป็น 11 AM Summer นี้เป็นแบบกาแฟ shake ๆนะคะแล้วก็จะมีความสดชื่นมีความ fruity กินง่ายกว่าแล้วก็สดชื่นกว่าเอาพูดสดชื่นซ้ำแต่อร่อยจริงนี่
Sponsor by 11 AM ใช่ไหมคลิปเนี้ย
นิดนึง
โอ้จะปวด
ข้าวมื้อแรกของกระผมนะคะเป็นกะเพราอันนี้เป็นกะเพรากุนเชียงนะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นกะเพราไก่บวกเครื่องในนะครับพูดเลยว่ากรีดเลือดมาก็คือต้นกะเพราไหลออกมาจากเลือดเลยเพราะว่ากินกะเพราทุกวันไม่ทุกวันหรอกเวอร์อันนี้เวอร์แบบว่ากินกะเพราบ่อยมากเป็นคนชอบกินกะเพรากับก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าขอนแก่นไม่รู้จะกินอะไรอ่ะอันนี้เป็นร้านกะเพราชาววังอันนี้ร้านนี้เผ็ดมากกะเพราเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดมากน้ำลายไหล ไม่เคยกินกุนเชียง อร่อยมากเขาหอมๆอ่ะอุ้ยเข้ากันมากอร่อยจนไม่อยากกินอย่างอื่นเลย ของหวานนะคะเป็นมะยงชิดชีสเค้ก1คำเท่านั้น เปรี้ยวอ่ะ มื้อเย็นนะคะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะอันนี้เป็นหอยเชลล์ฮอกไกโดผัดเนยแล้วก็มีกินยำแซลมอนแล้วก็มีกินเตมากิกินซูชิกินโรมีหัวปลานึ่งซีอิ๊วมีนาเบะเนื้อค่ะ แปลกๆ
เอ้า ระหว่างวันพี่กินอะไรมาบ้างที่ไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้กินนะ
น้องแอบเห็นนะ
ที่นั่งรถมาก็กิน
เออไม่หยุดเลย
ตอนนี้ธนาคารทักว่าอะไร
พนักงานทักว่ากำลังมีน้องใช่ไหมคะคือเมย์ก็นึกว่าเมย์ฟังผิดแบบว่าเขาไม่น่าจะทักหรอกอะไรเงี้ยมันก็อ่ะยังไงนะคะเนี่ยค่ะเนี่ย แล้วก็ชี้มาที่ท้องค่ะชุดมันพองอ่ะทุกคนกำลังจะมีน้องใช่ไหมเมย์ก็บอกว่า ชุดมันพองอ่ะ
น่ารักนะ
เฮ้ย
จริง
อีจิอิสานะอาริกาโต
อันนี้ของโปรดเลยครับพี่นินชอบกินมากเลยเมย์ก็เลยขอชิมด้วยแล้วก็เอาอร่อยเฉย ไม่ได้ อร่อยมากปลาไหลจ้า วันนี้เป็นที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะคะทุกคนเมย์ทำขนมปังแล้วก็ทำเค้กช็อกโกแลตจะบอกว่าอันนี้น่ากลัวมากเป็นช็อกโกแลตนะทุกคนเป็นช็อกโกแลตแบบหน้าเปิดอะแต่ก็คือเปิดเยอะไปนิดนึงอันนี้เป็นแบบช็อกโกแลต
เปิดไปหน่อย
twist อะพยายาม twist แล้วก็นี้เป็นทรัฟเฟิลนะเนยทรัฟเฟิลแล้วก็นี่เป็นหมูหยองทรัฟเฟิลนี่น่ารักมากน้องขนมปังก็คือทั้งหมดทั้งมวลคือเป็นการทำแบบทำสนุกสนุกแต่ว่าชิมแล้วสำเร็จอร่อยเป็นขนมปังโฮลวีตด้วย
โทษนะตาวิเศษเห็นนะว่าคุณแอบใส่น้ำตาล
เนยแป้งอื่นๆอร่อยจัง Morning วันที่ 5 นะคะ ใช่ไหมนะ ก็วันนี้นะคะมีอาหารเช้าเป็นขนมปังต่างๆที่ทำเมื่อคืนนะทุกคนเป็นขนมปังเนยทรัฟเฟิลแล้วก็ชีสนะคะโอ้โอ้อีกอันนึงนะคะนี่ขนมปังก้อนนะคะที่ทำไว้เมื่อคืนน่ารักมากทุกคนแล้วก็มีนี่ด้วยนี่นะคะเป็นช็อกโกแลตมัฟฟินของเราลูกระนาดโอ้ มองบ่อยจังอร่อยมาก feel แล้วกินครัวซองแฮมชีส กินไปแล้วอ่ะใกล้จะหมดแล้วทุกคนลืมถ่ายวันนี้นะคะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเป็นเส้นวุ้นเส้นนี่แล้วก็มีกะเพราเนื้อสดอยู่ขอนแก่นนะพูดเลยว่าเมนูอาหารมีวนๆอยู่ประมาณ2อย่างคือกะเพรากับก๋วยเตี๋ยว มาแล้วครับทุกคนก็คือแวะมาร้านเหมือนเดิมแล้วก็กินกาแฟอีกนะคะอันนี้เป็นเมนูใหม่นะทุกคน 11 AM Summer เอ๊ะพูดแล้วเหมือนเมื่อวานเหมือนเดจาวูปะแต่ว่าไม่เดจาวูนะเพราะว่าตอนนี้เรามีสวนส้มที่ร้านแล้วครับนี่ด้านหลังอุ้ยน่ารักเวอร์คือแบบมาเก็บส้มก็ได้นะแต่อย่าเก็บจริงนะเพราะว่าส้มเป็นส้มแบบติดอยู่ที่ต้นแต่ว่ามากินเมนูส้มได้อันนี้เป็นกาแฟเชฟสุดพิเศษเอ๊ะพูดยัง
เหมือนพูดแล้วนะโอ้คุณ
เมื่อวานก็พูดแล้วปะ หมดแล้วอดีตเคยเป็นอะไรก็ไม่เคยรู้มีใครอาจทราบได้ทุกคนข้าวเย็นวันนี้ก็คือเมย์ไปทำเค้กคุณกับขนมต่างๆมาแล้วเมย์ก็เลยหิวแล้วก็เลยหน้ามืดพออาหารมาอยู่ตรงนั้นก็เลยกินไม่หยุดเลยวันนี้กินกะเพราเครื่องในไก่ซึ่งแทบจะไม่เหลือซากแต่ยังพอเดาได้อยู่อันนี้เป็นซุปไก่ตุ๋นที่ตุ๋นไว้ตั้งแต่ 2-3 คืน 2 คืนก่อนเลขบอกกันไม่ตรงสักคนมีหมูแดงกับกุนเชียงนะคะอันนี้เป็นโจ๊กอุ้ยถ่ายแล้วไม่น่ากินเลยอันนี้บะหมี่เปล่าๆแล้วก็มีเป็ดคุณ
2 วันที่แล้ว
ของหวานเป็นอะไร
ของหวานมีเค้กคุณแล้วก็มีมะยงชิดด้วยโอ้ลืมพูดถึงสลัดกินสลัดด้วยนะดูดียัง
โอเค ว้าว เค้กอะไรนะ
เค้ก
พรุน
นี่อุ้ยฉ่ำมาก อันนี้เป็นเค้กพุนนะคะ แล้วก็มีใส่กล้วยตากด้วย เพราะว่าอยากให้ฉ่ำๆแล้วก็ใส่น้ำลูกพรุนด้วย อุ้ยกล้วยตากแล้วดี
เอาไม่ใช่
ใส่น้ำผึ้ง <laughs>
<laughs> เอา
ไม่มันมีกลิ่นกล้วยตากด้วย คือกินโดนกล้วยตากพอดีแล้วก็ไม่ใส่น้ำผึ้งด้วยอ่ะเดี๋ยวรอนมตอนนี้ต้มนมอยู่ เดี๋ยวจะทำนมน้ำผึ้งกิน กิจกรรมแน่นมาก
ไม่ได้กิจกรรมอาหารที่กิน
เอาว่าผม
เอา
วันนี้นะคะเรามากินเป็นอาหารไทยนะ มีนี่ด้วยไข่ข้นปู แล้วก็มีอาหารอีกมากมาย แล้วก็มีกุ้งคั่วพริกเกลือ ต้มยำ ปูตัวใหญ่มาก ปูเนื้อปูอ่ะ กุ้งคั่วพริกเกลือครับ เผ็ดมาก ก่อนหน้านี้ไปที่ร้านมานะคะ ทุกคนไปถ่ายงานแล้วก็กินกาแฟไป2แก้ว เมกาโน่1แล้วก็ลาเต้1ก็เลยแบบเมากาแฟนิดหน่อยคือเพราะว่ากินตอนท้องว่างนะทุกคน
กินเมกาโน่ที่ร้านไปแล้วแก้วหนึ่งนะคะ มาถึงที่ดอนเมืองก็กินกาแฟอีกแก้วหนึ่งนะคะ เป็นกาแฟนมเป็นลาเต้นะทุกคน
เมื่อวานกินน้อยจังพี่เมย์
<laughs> ลืมแล้วลืมอีกกว่าจะแบบคิดได้ทีนึงตอนกินไปแล้วบ่อยมาก เดี๋ยวไปกินที่กรุงเทพต่อกันอีก2วันจ้า
ก็เลยต้องมี
คนมื้อเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเรานะครับ มื้อแรกของวันเริ่มต้นที่บ่าย4 โมงที่กรุงเทพวันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารเกาหลีแห่งหนึ่งย่านสยาม
ร้านนี้อร่อย
เอา
เอ้าแข็งมากเลยอะคิวเสดอะว่าแบบ
รอบนี้พี่เป็นคนซื้อสปอน
ไม่มันมีช่วงหนึ่งที่สาขานี้อะเป็นที่ขึ้นชื่อนะพี่ว่าพนักงานที่นี่คนผัดที่นี่หล่อมากจริงใช่ไหมพี่นิกใช่ไหม
เรื่อง
หลายคน
<laughs> น้องอีกคน
อันนี้เมนูใหม่ทุกคนก็เหมือนเขาซื้อสปอน
จริงคีเมสเซจเหรอ
นี่อันนี้โรยงานะคะวันนี้เราจะรับบทเป็นแบบว่าแม่ครัวหัวป่าปั้นได้เลยใช่ไหมเป็นผู้หัวใจได้ปะ
ได้
โอป้าอาป้า
อ้าว
น้องพี่ปั้นให้น้อง
อร่อยความรักไง
ดิฉันงงค่ะดิฉันงงมากรูปอะไรอ่ะเอ๊ะแปลกๆนิดนึงแป๊บนึงนะ
ปกติเขาทำเป็นอย่างนี้หรอ
ไม่ใช่อันนี้ที่ทำให้น้อง ไม่เป็นปกติ
ก็เท่ากับแปลกๆนั่นเอง
ชิมได้ไหมระหว่างนี้
ไม่ได้ต้องใส่ชีสก่อนอ๋อ
ไม่ใช่จะกินอันอื่นแล้วหิวมาก เขาจิ้มอะไรไหมเนี่ยพี่
กิมจิร้านนี้ก็อร่อยนะ
จริง
โอ้ แยก episode ได้เลยอันนี้
กินทุกเมนูของทักคาบี้อะไรอย่างงี้ไหม <laughs> คนนั้น
มันไม่น่าสนใจอ่ะ
ยิ้มแล้ว อุ้ยอันนี้อร่อยมาก
สาหร่ายวุ้นเส้น
น้องก็ชอบเหมือนกันเลย
อาชิตะแปลว่า
อร่อย
อืม หวาน
รักวุ่นวายของยายกินจุ <laughs> ชอบอะไรที่สุดชอบเมนูไหนที่สุด
ชอบคนผัดที่สุด ทำไมต้องทำ คุณแน่นอร่อย
ไม่ต้องกินคำใหญ่ๆเป็นแบบมอกบังเกาหลีคำใหญ่ๆเลยนะ
น้องทรมานพี่เหมือนกันนะ อืม อืมเดี๋ยวมาก
คืออะไรอะ
พวงชีส
เหมาะแล้วรูปทรงแปลกๆกับคนแปลกๆ
ขนมหวานเป็นครัวซองนะคะ สภาพเละนิดนึงเป็นครัวซองช็อกโกแลต
ก้อนที่สอง
อร่อยอยู่อ่ะ อร่อยแหละ อร่อยตามภาษาช็อกโกแลตอ่ะ กินนิดหน่อยพอนะทุกคนเดี๋ยวอ้วน
เฮ้ย
มื้อสุดท้ายนะคะของคลิปนี้อ่ะเรามากินกันที่ Front Room นะคะเป็นห้องอาหารของโรงแรม
ห้องอาหาร
ชื่อห้องอาหาร Front Room นะคะ เริ่มที่อันนั้นได้ไหมอันนั้นกุ้ยช่ายก็น่ากินนะ starter เป็นไอเนี้ยทุกคน อันนี้เป็นกุ้ยช่ายกรอบอย่างนี้ แล้วก็ราดซอสเลยอุ้ยหอมได้กลิ่นกุ้ยช่ายเลย จังจัง จัง อร่อยมากหมูเวอร์ปะ
เฮ้ยตกใจเหมือนแบบโดนกุ้ยช่ายตีหัว
มันหอมมากเลยไม่คิดว่าจะหอมขนาดนี้เฉยๆ
อืม
<laughs> เวอร์อืมเป็นม็อกเทลแบบว่า
ตาม
สมุนไพรตะไคร้มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโม ไฮโอฮิว
ในตอนเนี้ยก็จะเป็นเปรี้ยวช่วยแบบ
เปรี้ยวมาก อันนี้น้องอยากกินเป็นผ้าไหลบัวหอยเชลล์หวั่นไหวกับหอยเชลล์มากทุกคนคือถ้าเห็นเมนูหอยเชลล์อะเมย์จะแบบว่าพิจารณาเป็นพิเศษ อร่อย จะขอปิดบันทึกการกินตลอด1สัปดาห์ไว้ที่เท่านี้นะคะ เอาไว้มาติดตามกันใหม่ EP 2นะคะ ถ้าไม่ลืมอัดอีกวันนี้ขอตัวไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ